สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโยมีต้นไม้หนึ่งต้นมาให้เพื่อนๆดู ก็คือเสน่ห์จันทร์ขาว นะครับ เสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยจะเป็น พืชตระกูลเหมือนกับมีเหง้ามีอะไรอย่างเขาจะแตกหน่อ นะครับผม ก็ตระกูลเสน่ห์จันทร์เนี่ยเขาจะมี หลายๆอย่างเสน่ห์จันทร์ขาวเสน่ห์จันทร์แดงเสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์โกเมนอะไรอย่างเงี้ยหลายๆชนิดเลยนะครับ แต่ต้นที่ปลูกยากที่สุดก็คือเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ วันนี้ครูโยจะมีเทคนิคการปลูกเสน่ห์จันทร์ขาวให้โตไว ให้ ออกหน่อเยอะ นะครับผมแล้วก็ให้สวยงามอะฮะ เสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยเขาจะเป็นพืชที่แบบมีราก บนดิน รากบนดินเนี่ยเขาจะไม่ค่อย ถ้าเขาได้รับแสงอะไรที่มากเกินไปอ่ะก็ทำให้ต้นเขาจะโตช้า เราก็จะมีเทคนิคคือการปิดหน้าดิน ก็เหมือนกับเสน่ห์จันแดงเนี่ยเสน่ห์จันแดงก็จะมีรากออกอย่างเงี้ยเราจะใช้ตระกูลเสน่ห์จันทร์จะเหมือนกันก็จะมีรากออกมาข้างบน นะครับ เสน่ห์จันทร์ขาวก็มีเหมือนกันลองดู ก็มีรากจะอยู่บนดินเนี่ยก็จะเป็นรากๆของเขาอย่างเงี้ย นะครับผม ถ้าเรา หาอะไรมาปิดรากเขาตรงนี้ได้เนี่ย ให้ความชุ่มชื้นเขาอันนี้ก็จะเห็นว่ามีรากเขาจะออกมาได้เนี่ยอย่างเงี้ยเยอะมากเลย รากเยอะมาก ครูโยมีวิธี ที่จะทำให้เขาเพื่อปิดรากของเขาอ่ะก็คือจะใช้มะพร้าวเนี่ย ใช้มะพร้าวนี้ มะพร้าวพอดีที่สวนเนี่ยจะมีมะพร้าวหล่นเยอะ ครูโยก็จะใช้มะพร้าวเนี่ย ตัดมาแล้วมาปิดเขาไว้ อย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะปิดรากของเขาเพื่อที่จะ ให้รากของเขาไม่กระทบแสงไม่กระทบอุณหภูมิภายนอกที่มากเกินไปนะครับก็จะช่วย ความชุ่มชื้นของเขา ถ้าเราทำอย่างเงี้ย ต้นไม้ต้นเสน่ห์จันทร์ขาวของครูโยเนี่ย ก็จะงามก็จะแบบ ปลูกยากมากนะครับคนที่จะปลูกเสน่ห์จันทร์ขาวให้งามเพราะว่าเขาจะเหมือนกับเป็นดินใช้ดินแล้วก็ปลูกแล้วก็รดน้ำอะไรใส่ปุ๋ยแต่ในของครูโยไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยครูโยก็ปลูกธรรมดาแต่แค่เอา ลูกกระตุ้มเนี่ยแล้วก็มาตัดเขาอย่างเงี้ย แล้วก็มาตัดชิ้นโตๆหน่อยนึงแล้วก็มาปิดเขาไว้ ก็ได้แล้วนะครับ ถ้าทำอย่างเงี้ยเขาจะออกหน่อออกอะไรเยอะมากเลยถ้าสังเกตดีๆเนี่ย หน่อเขาเต็มไปหมดเลย โยเปิดให้ดูก็ได้ หน่อเขาจะออกเยอะมาก พอดีวันนี้ก็คิดว่าจะมาแยกหน่อเขาก็เลยมาให้เพื่อนๆดูว่า จะต้องทำยังไงนะครับผมก็ เสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยเขาจะมีพุทธคุณ อย่างพระของหลวงปู่ทวดเนี่ย ที่เป็นพระผงอะ หลายๆรุ่นก็จะมี ส่วนผสมของ ว่านเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยอยู่ในพุทธคุณของสมเด็จของพระของหลวงปู่ทวด นะครับผม ถ้า จะแนะนำเพื่อนๆอะว่าถ้าจะปลูกเสน่ห์จันทร์ขาว ตระกูลเสน่ห์จันทร์เนี่ยเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยจะเป็นต้นที่ราคาแพงที่สุดของในตระกูลเสน่ห์จันทร์นะครับ อย่างเสน่ห์จันทร์แดงก็ราคาก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเขาจะโตเร็วขึ้นง่าย แต่เสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ย ปลูกยาก ถ้าใครปลูกได้งามๆนี่คือต้องฝีมือจริงๆ <laughs> นะครับผม ลองดูนะครับ ลองเอาไปใช้กันดู ก็คือ เอามะพร้าว หรือถ้าใครไม่มีมะพร้าวเป็นลูกๆอย่างเงี้ย ก็ใช้กาบมะพร้าวเปลือกมะพร้าวอ่ะ เอาไปหมักน้ำไว้ก่อนนะครับผม ไปหมักน้ำสัก10 วัน 15 วัน แล้วก็เอามาสับเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย แล้วก็มาปิดโคน ก็ได้แล้ว แค่นี้เสน่ห์จันทร์ขาวของเพื่อนๆที่ปลูกก็จะงาม นะครับผม วันนี้ครูโยลูกชาวสวนก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ ติดตามครูโยลูกชาวสวนได้ดีมาโดยตลอดนะครับ เสน่ห์จันทร์ขาวนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ